สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวรักค่ะ สาวดั้มซิ่ง <coughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราพามาเบิงพี่ใหญ่ค่ะ พี่ใหญ่ เราพามาดูแมวค่ะ สามสองศูนย์ ดี จี ซี โอ้ยบ่อลึกมากเลย สุดมือเนาะ สองร้อยเฮ้ย สองร้อย สามสองศูนย์ ลึกอีหลีค่ะ วันนี้พามาหาหัวหน้าจรดค่ะ ทีมงานเรืองแสง ว้าว หัวหน้าจรด <coughs> ฉายานี้ได้มาโดยหกล้อดำกรีนตั้งให้นะคะ ได้ยินแต่นาม ขอมาดูตัวเป็นๆบ้าง <coughs> ไม่มีเสียงแล้วอ่ะ ไปซ้ำ วันนี้ไปมาสามสี่ทีมงานแล้ว ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แน่ ช่องสาวดั้มซิ่ง โอ้สายแบกค่ะ สายแบก อู้ยัง ยังไปไม่ได้นะคะ ไป โอ้ โอ้ สามสองศูนย์ ใหญ่จริงๆค่ะ เราไปเบิ่งรถเจ้าของอยู่บ้านเนี่ยปลารถของเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันนี้เปลี่ยนคนขับแล้วนะคะ อันนี้ขับโดย ช่างเอี่ยวจิกลิกจอกหลอกค่ะ ฟุดฟาดมากเลยนะ ลูกพี่ ลูกพี่เอาเสาข้างเขาไว้ด้วยเด้อลูกพี่ ลูกพี่เอี่ยว เอาเสาข้างเขาไว้ด้วยเด้อ เจริญสุข เจริญสุขนี่เปลี่ยนเพลาข้างแล้วค่ะ ไม่ขาดแล้ว กระบวนเนี่ยเนาะคนขับนี่เนาะ อู้ อันนี้อันนี้งานเหมาอะค่ะ
งาน
เที่ยว
เที่ยว
เที่ยวกับเหมาเท่ากัน <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> หัวหน้าจะได้ เต็มกล่องนะคะ <coughs> แต่ประเทศไทยก็แสนจะร้อนเหลือเกินพี่น้องเอ้ย เย่เย่เย่ <laughs>
ใจเย็นพี่
เดี๋ยวเขาจะได้แต่งวอลไหมได้น่ะ <laughs> <laughs> อีกอันนึง ข้างหน้ายังไม่เต็มเลย เย้ คนขับบอกแจ๋วเลย เที่ยวนี้ก็ได้ไม่เยอะวะ โอ้ โอ้ จัดหนักจัดเต็มค่ะ ยุคนี้ อันนี้ก็เท่าแก่เน่นะคะ เมืองตะลุงผักสด หน้ายักษ์ มีแต่คันสวยๆเลย โอ้ย เพิ่งสังเกตยางอะไรบ้างอย่างนั้น โทรศัพท์ช่างเอี่ยวนี่ ถ่ายไม่ได้แล้วค่ะ เครื่องมันร้อนมาก ร้อนแล้วมันตัด ร้อนแล้วตัดเลย โอ้ ต้องการสระลึกนะคะนี่ ปลูกผัก ปีนี้นี่ ชาวไร่ชาวสวนนี่ขุดสระกันเยอะมากเลยนะคะ ไปทีมงานไหนนี่ก็มีแต่ขุดสระเลย เพราะว่า แล้งเนาะเกษตรกร ต้องมีบ่อน้ำค่ะ เพื่อไว้ใช้ อาศัยลำห้วยตอนนี้คือแห้งแห้งขอดหมดแล้วค่ะ คือแล้งมาก บุรีรัมย์นี่ ที่อำเภอบ้านกวดเนี่ยฝนไม่ตกนานแล้วนะคะ หลายเดือนแล้ว แม่น้ำชีนี่แห้งขอดแล้วค่ะ ไม่มีไม่มีน้ำแล้ว เป็นจุดเป็นจุดนี่คือน้ำขาดหมดแล้ว เขาบอกว่าปีนี้จะแล้งกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ เราก็มาติดตามกันค่ะ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ไปค่ะ หน้ายักษ์ สียังสวยๆเลยนะเนี่ย เอ้า ฟืบเงียบมาก <coughs> เสียงหาย เสียงหาย ผู้ใดเก็บเสียงคอยได้ เอาเสียงมาส่งข่อยในเด้อ เสียงหาย เสียงหาย <laughs> หัวหน้าจรถจัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะ ยุคนี้นะคะ ต้องแบกค่ะ ไป จัดหนักมากเลยเนาะ
ฮะ
ช่างเอี่ยว
ใส่แบบเยอะกว่าจานออสอีก นี่นี่ก็ดูรถยางก้าวนี่
รถไทย
ไม่รู้ เออ อ้าว
<laughs>
อ้าว แล้วเมื่อกี้แก
ผิดเลนผิดเลน
แกไม่เอาหัวมานี่ล่ะ
ไม่ช่วงไอ้เนี่ยมันมันเลี้ยวยากหรือเปล่า
อืม ฮะ
พวงมาลัยมันหัก
บ่ยากหรอก
ไม่ยาก อืม
ดูอะชอบทำท่ายากในคันนี้นี่
ยางเก้า
ยังมาวิ่งกับเขาอีก
สุดยอดนะ
เฮ้ยรถไฟขัดหม้อตัวนี้
เออ ขอเงินหน่อยวะจะไปทำ
อ๋อ ไฟขัดหม้อ แตกปลายเขาเรียกผมแตกปลาย
มันยาวมากยังไม่ได้ไปทำเสริมสวยเลยนี่ ไม่มีเงินเลย
ดูไอ้รถนี้มันจะไปทางไหน ยางก้าวก็ใส่เท่ากับเขา
เอ้าก็ใส่เท้าเขาตัวเนาะ ดูเจ๊จ๋าหน้าหน้าบูดหน้าเบี้ยวแล้วค่ะร้อนแดด
ฮะ ไม่มีแล้ว ตีลงไป
เออ <laughs> เออ จัดจัดการเนี่ยเบิ้งจักเทือหนึ่งเออตีกันแล้วค่ะเห็นไหมอากาศมันร้อนใจเย็นๆนะคะพี่น้องนะ
อากาศมันร้อน ร้องไห้ไปแล้ว
<laughs>
อับลึด
อับปรึดแกล้งเมียอับปรึด แต่กระบะน่ารักดีค่ะ กระบะกระทัดรัดดีเนี่ยนี่ วันนี้ไม่เห็นหกล้อดั้มกรีนเลยค่ะ ตะตุงไปไหน
ไปเอารถไปใส่ปี๊บ
อืม อ้าวเคลียร์ไปให้สุดตรงอ่างเลยค่ะ ไปเลยลูกเพ่โอ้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  โอ้ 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 โอ้ยบังเลย
ที่เราขายไม่ได้ต้อง รถโตเลย นั่นคือไม่กล้าไป
สองสาม สี่ ห้า หกคันค่ะ หกเจ็ดคันเหมือนกันค่ะทีมงานเรืองแสง รถร่วมวิ่งนะคะประมาณหกเจ็ดคันเหมือนกันค่ะ นี่ อ้าว ไป เจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวดั้มซิ่งให้แน่เด้อค่ะ ไปก่อนเด้อ